เรณูนคร ดอนดินถิ่นผู้ไทย สาวสวยรวยน้ำใจ เลิศวิไลในวัฒนธรรม
สำนักงานเทศบาลตำบลเรณูนคร ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสี่สิบเก้า หมู่ สอง ตำบลเรณู อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม
เทศบาลตำบลเรณูนคร บริหารงานโดย นางรัตนาพรคงพราม นายกเทศมนตรีตำบลเรณูนคร นายนิวชนบัวสาย รองนายกเทศมนตรีตำบลเรณูนคร นายทรงเกียรตินาสม รองนายกเทศมนตรีตำบลเรณูนคร นางหงสุดาแก่นจันทร์ เลขานายกเทศมนตรีตำบลเรณูนคร นายฉลองแสนลัง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลเรณูนคร
ฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งประกอบด้วย นายเด่นตชัย บัวสาย ประธานสภาเทศบาลตำบลเรณูนคร นายชุมพร ล่าสุพรม รองประธานสภาเทศบาลตำบลเรณูนคร และสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้ง ทำหน้าที่เป็นตัวแทนเสียงของประชาชน รับผิดชอบในการพิจารณาออกข้อบัญญัติท้องถิ่น กำหนดนโยบายด้านต่างๆ รวมถึงให้ความเห็นชอบ แผนพัฒนาท้องถิ่น เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการที่แท้จริงของชุมชน
หัวหน้าส่วนราชการประกอบด้วย นายระพีพัฒน์มหาโคตรปลัดเทศบาล ว่าที่ร้อยเอกธนาวุฒิศิริอินทร์ รองปลัดเทศบาล นางสาวจุฑามาศคุ้มสาพรม หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางวันวิสาอิงเอนุก ผู้อำนวยการกองคลัง นายอภิชาติโชติเจริญไพศาล ผู้อำนวยการกองช่าง นายพิสดารผลโยน ผู้อำนวยการกองการศึกษา นางเยาวลักษณ์เขตจรฤทธิ์ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
กองการศึกษาเทศบาลตำบลเรณูนคร โดยภารกิจสำคัญประการแรกของเรา คือการดูแล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเรณูนคร สถานที่ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเด็กๆ อายุ สองถึงห้า ปี เราจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายผ่านการเล่น เพื่อให้เด็กๆ ได้สำรวจ ค้นพบ และเติบโตอย่างเต็มศักยภาพ ในสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและปลอดภัย เรายังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสุขภาพและพลานามัยของทุกคนในชุมชน ผ่านการดูแลสนามกีฬาเมืองเว สเตเดียม ซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งการออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการของชาวเรณูนคร สนามกีฬาแห่งนี้มิได้เป็นเพียงลานประลองฝีมือของนักเรียนและนักศึกษาจากทุกสถาบันเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่เปิดกว้างสำหรับประชาชนทุกคนที่จะได้มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการออกกำลังกายเรียกเหงื่อในยามเย็น หรือเป็นสถานที่สำหรับจัดกิจกรรมชุมนุมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความรักและความสามัคคีของคนในชุมชน และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราคือสระว่ายน้ำเทศบาล แหล่งเรียนรู้และส่งเสริมสุขภาพที่ดีของเยาวชนและประชาชน ทั้งในและนอกเขตเทศบาล เรามุ่งหวังให้ทุกคนได้ออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมร่างกายที่แข็งแรง ยิ่งไปกว่านั้น เราตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยทางน้ำ จึงได้จัดหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อเอาตัวรอดในน้ำ โดยทีมครูฝึกผู้มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ที่จะมอบทักษะจำเป็นในการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่น สร้างความมั่นใจให้ทุกคน สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขกองการศึกษาเทศบาลตำบลเรณูนคร เราทุ่มเทเพื่อพัฒนาศักยภาพสร้างสรรค์ชุมชนที่เข้มแข็ง และส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลเรณูนคร มีภารกิจในการดูแลคุณภาพชีวิต และสิ่งแวดล้อมของประชาชน ทั้งการจัดตั้งกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิล การประกวดชุมชนตามโครงการ เรณูนครเมืองน่าอยู่ และการดูแลตลาดสดให้ได้มาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการพ่นหมอกควันป้องกันโรคไข้เลือดออก ดูแลโรงฆ่าสัตว์ให้ถูกสุขลักษณะ ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า รวมถึงการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง และสนับสนุนกิจกรรมอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่สะอาดยั่งยืน ด้วยความมุ่งมั่นดังกล่าวทำให้ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน เทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืน ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สำนักปลัดเทศบาลทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุนการดำเนินงานของเทศบาล ดูแลด้านการบริหารงานบุคคล การจัดทำนโยบายและแผน รวมถึงภารกิจด้านการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้การทำงานของเทศบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง พร้อมทั้งให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากหลากหลายพื้นที่ รับผิดชอบการจัดโครงการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรม โรงเรียนผู้สูงอายุนครพนม สามสิบแปด และจัดกิจกรรม ส่งต่อกำลังใจผู้สูงวัย หนึ่งร้อย ปี เพื่อสร้างความอบอุ่นและคุณค่าทางจิตใจให้แก่ผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัย จัดประชุมคณะกรรมการชุมชนเพื่อรับฟังความคิดเห็นและขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่น นอกจากนี้ยังดำเนินโครงการขุดลอกผักตกชวา ก่อเตยป่า และไมยราบยักษ์ เพื่อฟื้นฟูสภาพสิ่งแวดล้อม สำนักปลัดเทศบาล จึงเป็นกำลังสำคัญที่เชื่อมโยงทุกภารกิจ เพื่อให้เทศบาลตำบลเรณูนคร พัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืน
กองคลังมีหน้าที่ดูแลด้านการเงิน การบัญชี การพัสดุ และการจัดเก็บรายได้ท้องถิ่น เพื่อให้เทศบาล มีงบประมาณเพียงพอต่อการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง ลงพื้นที่สำรวจภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภาษีป้าย รวมถึงการจัดเก็บค่าขยะมูลฝอย เพื่อให้เกิดการจัดเก็บรายได้อย่างเป็นธรรมและโปร่งใส พร้อมทั้งส่งเสริมบุคลากรเข้ารับการอบรม หลักสูตรการบันทึกบัญชีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในระบบ New อี แอส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนาทักษะและเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารการคลังของเทศบาลตำบลเรณูนคร
กองช่างมีหน้าที่สำคัญในการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคของเทศบาล ทั้งการออกแบบ ควบคุมอาคาร และดูแลการก่อสร้าง รวมถึงการบำรุงรักษาและซ่อมแซมถนน เพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัย นอกจากนี้ยังให้บริการประชาชนด้านงานช่าง ตรวจสอบ ดูแล และแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานของชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในเขตเทศบาลตำบลเรณูนคร
เทศบาลตำบลเรณูนคร มุ่งมั่นพัฒนาพื้นที่ชุมชนเมืองเก่า สู่การเป็นเมืองอนุรักษ์วิถีชีวิตชุมชน และเมืองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมผู้ไทย ผ่านแผนงานโครงการสำคัญมากมาย ดังนี้ หนึ่ง ออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์ ถนนคนเดินเมือง สอง การพัฒนาเส้นทางประวัติศาสตร์ย่านชุมชนเก่า Heritage Walk สาม ออกแบบและพัฒนาทางเดินเท้าของเมือง สี่ การศึกษาและออกแบบพัฒนาเส้นทางขนส่งสาธารณะขนาดเล็กเมืองเรณูนคร ห้า การออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบสนามกีฬาเรณูนคร หก ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสนามกีฬาอำเภอเรณูนคร เจ็ด การปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณลานอเนกประสงค์เพื่อเป็นลานกิจกรรมเมืองภูไทย แปด การออกแบบและปรับปรุงภูมิทัศน์ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อป เก้า ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณตลาดสดเทศบาลเรณูนครและบริเวณโดยรอบ สิบ ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณห้าแยกอนุสาวรีย์ภูไทย สิบเอ็ด ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหมู่บ้านชุมชนภูไทยเรณูนครเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว สิบสอง วางผังแม่บทวัดพระธาตุเรณู สิบสาม ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวัดบุรพารามและพื้นที่โดยรอบ เทศบาลตำบลเรณูนคร ภายใต้การนำของนางรัตนาพรคงพราม นายกเทศมนตรีตำบลเรณูนคร และคณะผู้บริหาร ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล ความโปร่งใส และการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน มุ่งขับเคลื่อนเมืองเรณูนคร สู่การเป็นเมืองอนุรักษ์วัฒนธรรมผู้ไทย ควบคู่กับการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน เพื่อให้เรณูนครก้าวสู่การเป็นเมืองที่เจริญมั่นคงและอุดมสมบูรณ์